ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สิ่งของที่ไม่ควรมีในห้องนอน ถูกหลักฮวงจุ้ยหลับสบายไม่ฝันร้าย ท่านผู้ฟังคะ ใครที่อยากเปลี่ยนอาการนอนหลับหลับตื่นตื่นให้เป็นการนอนหลับสนิทฝันดีต้องรีบเคลียร์สิ่งของเหล่านี้ออกจากห้องนอนให้ไว รู้หรือไม่คะว่าการจัดวางหรือว่ามีสิ่งของบางประเภทอยู่ในห้องนอนของท่านก็ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ เช่นทำให้นอนหลับไม่สนิทนอนกรน หรือนอนหลับหลับตื่นตื่นได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะวันนี้เราได้รวบรวมสิ่งของเจ้าปัญหาที่อยู่ในห้องนอนที่ทำให้คุณนอนไม่หลับหรือหลับยากพร้อมวิธีแก้ไข มาให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อช่วยให้ทุกท่านนอนหลับสบายแถมยังมีผลดีในทางฮวงจุ้ยห้องนอนอีกด้วยค่ะ มาติดตามรับฟังว่าสิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนนั้นมีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ 1. หลีกเลี่ยงการตั้งสิ่งของเกี่ยวกับน้ำไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนอย่างแรกที่เรานำมาบอกกันก็คือสิ่งของที่เกี่ยวกับน้ำ ซึ่งไม่ควรนำมาตกแต่งห้องนอนเป็นอย่างยิ่งเพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนจะอยู่ตรงไหนก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเพราะการจัดห้องนอนแบบนี้ นอกจากจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเสียทรัพย์แล้วการแต่งห้องนอนคอนโดด้วยตู้ปลาหรือสิ่งของที่เกี่ยวกับน้ำยังจะทำให้เรานอนหลับไม่สนิท แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตู้ปลาของจริงแต่ว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับน้ำก็ไม่ควรค่ะ เพราะคลื่นและการไหลของสายน้ำแสดงถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่สงบไม่หยุดนิ่งจึงส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนและการนอนหลับของเรานั่นเองค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการนำต้นไม้มาไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อที่2ก็คือต้นไม้ค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือเรียนกันมาแล้วว่าต้นไม้นั้นจะคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลากลางคืน แม้ว่าเราจะเป็นคนรักธรรมชาติ ชอบพื้นที่สีเขียวมากแค่ไหน ก็ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะตกแต่งห้องนอนคอนโด ด้วยการนำต้นไม้เข้ามาไว้ค่ะ ที่สำคัญคือการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน แล้วนำต้นไม้มาวางไว้ใกล้กับเตียง ยิ่งไม่ดีต่อฮวงจุ้ยห้องนอน เพราะต้นไม้นั้นเป็นตัวแทนของพลังหยาง ตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งถือเป็นพลังร้อน ทำให้ส่งผลกระทบถึงการนอนของเจ้าของห้องนอน เป็นการจัดฮวงจุ้ยห้องนอนที่ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าหากจำเป็นต้องมีต้นไม้ และไม่มีพื้นที่ในการจัดห้องนอนในตำแหน่งอื่นแล้วจริงๆ ก็ต้องหาที่วางต้นไม้ โดยให้พ้นสายตาของเราในขณะที่อยู่บนเตียง สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องฮวงจุ้ยห้องนอนมากนัก อย่างน้อยการที่ได้รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ในตอนนอน ก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราอยู่แล้ว ทางที่ดีจึงควรนำไปวางไว้ในตำแหน่งอื่นจะดีกว่าค่ะ 3. หลีกเลี่ยงการนำกระจกมาประดับไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนหรือว่าคอนโดข้อต่อไปก็คือกระจก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีบทบาทสำคัญต่อฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย และฮวงจุ้ยห้องนอนค่ะ โดยเฉพาะกระจกเงา ที่ปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะคิดว่าจะทำให้พื้นที่ในห้องดูกว้างขึ้น แต่การจะแต่งห้องนอนด้วยกระจกเงานั้น ต้องคำนึงการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนคอนโดด้วย ยิ่งถ้าใครที่ชอบใช้กระจกเงา เพื่อส่องดูความเรียบร้อยในการแต่งตัว ก็มักจะใช้กระจกเงาบานใหญ่ แต่แค่การจัดห้องนอนด้วยกระจกเงาบานเล็กๆ ก็ส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนได้แล้วค่ะ โดยเฉพาะการวางกระจกไว้ปลายเตียง จะส่งผลทำให้คุณนอนไม่หลับ จนกระทบถึงชีวิตคู่ หรือปัญหาที่จะเข้ามา หากจำเป็นจริงๆ กระจกเงาในห้องนอนจะต้องไม่ส่องมาที่เตียงนอนเด็ดขาด และเวลาที่นอนจะต้องไม่มองเห็นเงาสะท้อนในกระจกด้วยค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการนำอุปกรณ์ หรือของต่างๆมาไว้บนหัวเตียง สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อที่ 4 ต้องรับฟังให้ดีค่ะสำหรับคนที่ชอบแต่งห้องนอนด้วยข้าวของประดับมากมาย หรือจัดวางของแขวนของในห้องนอน สิ่งที่สำคัญสำหรับการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน หรือว่าคอนโดในข้อนี้ คือการนำสิ่งของชั้นวางของ หรืออุปกรณ์แขวนต่างๆไว้ในบริเวณหัวเตียง แม้ว่าจะเป็นการจัดห้องนอนสไตล์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ พัดลม กรอบรูป หรือที่หนักๆก็จะเป็นชั้นวางหนังสือ หรือสิ่งของที่ดูทึบตัน ตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว การที่มีสิ่งของมาแขวน หรือห้อยอยู่เหนือตำแหน่งที่เรานอน จะส่งผลต่อสุขภาพในการนอน ทำให้มีแรงกดดัน ลักษณะเดียวกันกับการนอนใต้ขื่อใต้คาน ซึ่งนอกจากจะไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อภาวะการนอนหลับ และสุขภาพของเจ้าของห้องด้วยค่ะ 5. หลีกเลี่ยงการจัดวางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเตียง ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าห้ามนำมาไว้ในห้องนอนหรือคอนโดเลยทีเดียว นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆความเชื่อ ทุกๆศาสนา การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนในข้อนี้ต้องทำอย่างระมัดระวัง ต้องไม่วางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในทิศปลายเตียง เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพอย่างร้ายแรง อีกอย่างที่สำคัญคือความเชื่อที่ไม่เหมาะสมในการแต่งห้องนอนด้วยเทวรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้พักผ่อน หรือทำกิจวัตรส่วนตัว การจัดห้องนอนโดยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้ในห้องนอน ในบางกรณีก็ไม่สมควรค่ะ ตามฮวงจุ้ยห้องนอน โดยเฉพาะห้องนอนคอนโด ซึ่งเข้าใจว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ บางทีต้องใช้งานพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ทางที่ดีหากมีชั้นวาง หรือตำแหน่งอื่นๆในคอนโดที่สูง และสามารถวางได้ ก็ควรเลี่ยงการนำมาไว้ในบริเวณที่นอนค่ะ 6. การนำสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียง เราเข้าใจว่าคนรักสัตว์ทุกคนอยากจะพาสัตว์เลี้ยงมานอนบนเตียงเป็นธรรมดาค่ะ แต่ผลการวิจัยของคลินิกมาโยจากสหรัฐอเมริกาพบว่า ผู้ที่นอนบนเตียงเดียวกับสัตว์เลี้ยงมีปัญหาการนอนถึง 10% สาเหตุก็เพราะหมาและแมวมักจะส่งเสียงรบกวนหรือวุ่นวายในขณะที่เราหลับ อาจทำให้เจ้าของสะดุ้งตื่นกลางดึก หรือนอนหลับไม่สนิท จนมีอาการสลึมสลือ หรืออ่อนเพลียในตอนเช้าได้ ฉะนั้นเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่าค่ะ หรือถ้าหากแยกมุมที่นอนให้แล้ว แต่สัตว์เลี้ยงก็ยังมาป้วนเปี้ยนบนที่นอน ก็เลี้ยงไว้นอกห้องจะดีกว่า เพื่อช่วยให้นอนหลับสนิทขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพและตัวคุณเองด้วยค่ะ 7. ในห้องนอนมีของไม่ใช้ ตั้งไว้ก็เกิดฝุ่น การจัดวางสิ่งของที่ไม่จำเป็นหลายๆอย่างในห้องนอนทำให้เกิดฝุ่นละออง สะสม และส่งผลให้เกิดโรคภูมิแพ้ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ เราควรวางของในห้องนอนเท่าที่จำเป็น อะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วและทำให้เกิดฝุ่น เช่นหนังสือของตั้งโชว์ ควรเอาออกไปไว้ที่อื่นทั้งหมด นอกจากนี้ควรหมั่นทำความสะอาดที่นอน หมอน ผ้าห่ม รวมถึงพื้นห้องให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ และหากห้องนอนของท่านมีเครื่องกรองอากาศ ก็ควรเปิดให้เครื่องช่วยกำจัดฝุ่นสักประมาณ1ชั่วโมงก่อนเข้านอนค่ะ 8. นอนหมอนเก่าซ้ำๆมาหลายปี แน่นอนว่าไม่ควรนอนหนุนหมอนที่เก่า เพราะหมอนเก่าๆจะไม่รองรับสรีระของเรา และถ้าเราฝืนนอนต่อไปนานๆ ก็สามารถทำให้ปวดคอและปวดหลังได้ และวิธีเช็คว่าหมอนนี้เก่าหรือไม่แบบง่ายๆ ก็ให้เรานำหมอนมาพับครึ่ง จากนั้นก็ปล่อย ถ้าหมอนคืนตัวกลับสภาพเดิมก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าพับแล้ว หมอนค้างอยู่อย่างนั้นก็ให้นำไปทิ้งได้เลย เพราะว่าหมอนที่ไม่คืนตัวก็คือหมอนที่เก่าที่เสื่อมสภาพแล้วนั่นเองค่ะ 9. วางโต๊ะทำงานไว้ในห้องนอน อย่าลืมนะคะว่าห้องนอนไม่ใช่ห้องทำงาน หากตอนนี้ใครมีโต๊ะทำงานอยู่ในห้องนอนแล้วก็ควรรีบย้ายออกโดยด่วน เพราะห้องนอนเป็นสถานที่ที่มีไว้พักผ่อน การนำโต๊ะทำงานมาตั้งไว้ในห้องนอน จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เช่น บางคนที่มีงานค้างอยู่ พอตาเหลือบไปมองเห็นโต๊ะ ก็พานให้คิดถึงเรื่องงาน จนไม่ได้พักผ่อนซะอย่างนั้น แต่ถ้าบ้านใครมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงๆ ก็ควรวางโต๊ะทำงานให้ห่างจากเตียงนอนมากที่สุด และหาผ้ามาคลุมเมื่อไม่ได้ใช้งานค่ะ เพื่อให้ห้องนอนเป็นที่พักผ่อนอย่างแท้จริง 10. เสื้อผ้าที่ไม่ใส่เต็มตู้ไปหมด สาวๆมักเกิดอาการเสียดายเมื่อเห็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่เต็มตู้ แต่ก็ตัดใจทิ้งไม่ได้ รู้หรือไม่คะว่าตามหลักฮวงจุ้ยนั้นถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลย เพราะการที่ยังเก็บเสื้อผ้าเก่า หรือเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้วไว้ในตู้ เป็นการปิดกั้นโอกาสใหม่ๆไม่ให้เข้ามา ฉะนั้นถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้ว ก็ควรเคลียร์ออก เพื่อเปิดช่องว่างต้อนรับสิ่งใหม่ๆ โดยจะนำไปเป็นผ้าขี้ริ้ว หรือบริจาคเพื่อสร้างบุญก็ยังได้ค่ะ 11. มีทีวีไว้นอนดู ท่านผู้ฟังคะ แม้ว่าการดูทีวีจะเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง แต่การพักผ่อนที่ดีที่สุดในห้องนอนก็คือการนอนหลับ ซึ่งการที่มีทีวีหรือเปิดทีวีทิ้งไว้ ก็สามารถรบกวนการนอนหลับได้ ดังนั้นเราขอแนะนำให้ย้ายทีวีออกจากห้องนอน หรือถ้าย้ายไม่ได้ก็หาผ้ามาคลุมทีวีไว้ในเวลาที่ไม่ได้ใช้จะดีที่สุดค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ